สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านกับการไลฟ์สดครับ ห่างหายกันไปนานครับคุณผู้ชมเจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมพอที่จะเริ่มทำงานได้นิดหน่อยนะนะครับก็เลยมาไลฟ์สดพูดคุยกับคุณผู้ชมวันนี้ครับอยู่กับช่างผู้รับเหมางานดีมีคุณภาพอีกเช่นเคยครับช่างหมูหวานไซโคครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเห็นหลายๆท่านนะครับตามหาช่างแถวโซนฝั่งนี้มากเลย นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับสวยมากครับด้านหลังฮะเป็นบ้านทรงปั้นหยาครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องครัวหนึ่งระเบียงด้านหน้าเล็กๆพร้อมกับโรงจอดรถครับที่นี่นะฮะนครปฐมครับอำเภอบางเลนครับคุณผู้ชมเห็นไหมบางเลนนะฮะก็ต้องมีขี้เลนใช่ไหมฮะต้องตอกเข็มครับที่นี่นะครับตอกเข็ม อาร์ ยี่สิบสอง นะครับลึกลงไปนะครับสิบแปดเมตรเสาไฟฟ้าสองต้นคุณผู้ชม นะที่ตอกเข็มลงไปนะฮะ แล้วสวยมากนะครับอิฐเป็นอิฐแดงทั้งหลังฉาบ skim ภายนอกภายในครับสีเป็น ที โอ เอ ฮะนะครับหลังคาเป็น เอส ซี จี ครับคุณผู้ชมพร้อมกับโรงจอดรถผมบอกราคาก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวพี่ๆจะได้แบบว่าบางท่านเข้ามารับชมไลฟ์แล้วนะครับราคาด้านหลังนะฮะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับค่าของค่าแรงพร้อมเข็มนะครับตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเก้าสิบตารางเมตรในส่วนของตัวโรงจอดรถเนี่ยสามสิบตารางเมตรครับจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยภายในสูงถึงสามเมตรยี่สิบคุณผู้ชม นะครับงานดีมีคุณภาพไม่ทิ้งงานนะฮะแล้วเป็นบริษัทรับสร้างบ้านอีกบริษัทหนึ่งนะอันดับต้นๆของกรุงเทพนะครับที่งานดีคุณผู้ชมนะครับใครกำลังมองหาช่างสร้างบ้านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยฮะนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอยากชมบ้านสวยๆอยากเจอช่างดีๆวันนี้บูมเอ๋พามาชมช่างดีๆเช่นเคยครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าเรื่องทิ้งงานคุณผู้ชมมา ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเริ่มพารับชมนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะสวัสดีนะฮะทุกช่องทางครับวันนี้นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับนะฮะช่างหมูหวานไซโคสุดหล่อครับผม นะฮะ มาครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ ไปครับนะฮะพี่หมูฮะถามนิดนึงครับระยะการก่อสร้างกี่เดือนนะครับพี่
ครับผม อ่าหลังขณะนี้นะครับก็ประมาณอยู่ในเลทประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
เจ็ดเดือน
ใช่ครับ
นะฮะคุณผู้ชมหลังนี้นะฮะเจ็ดเดือนคุณผู้ชมเจ็ดเดือนนี่คือสร้างจบนะฮะนี่
พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับนี่เจ็ดเดือน
แล้ว แล้วการเบิกงวดงานนะครับพี่
กาเบิกเจ็ดถึงแปดงวดครับโดยประมาณครับ
การเบิกงวดงาน เจ็ดถึงแปด งวด
ใช่ครับ
โอ้โหสวยมากนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะนี่ครับที่นี่อยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับจังหวัดนครปฐมหลังคาเห็นเป็นสีเขียวหลังคานี่ของอะไรอะครับช่าง
อันนี้เป็นของ เอส ซี จี นะครับเป็น ซี แพ็ค ครับผม
หลังคา เอส ซี จี ของซีแพ็ค
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะสีภายนอกนี่คือเป็นสีโทนอะไรครับเนี่ย
เป็นเป็นโทนฟ้าอมเทานะครับฟ้าอมเทาจะมีสามเบสนะครับที่เราเลือกใช้นะครับก็มีเบสเทาเข้มเทากลางแล้วก็เทาออกฟ้านะครับเห็นไหม สีม่วงนะลูกค้าชอบนะครับ
อ่
<laughs> ลูกค้าเลือกเอง
นี่ฮะคุณผู้ชมมีงานบัวให้ครบเท่าเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทรวมเข็มครับคุณผู้ชมรวมลงจอดรถ
ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับรวมที่จอดรถนะครับใช่
นี่ฮะพื้นที่ทั้งหมดนะหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรครับ วันนี้พาชมนะครับตัวบ้านยกพื้นสูงเท่าไหร่ครับช่าง
แปดสิบเซนครับ
แปดสิบเซนคุณผู้ชม
ครับ
ตัวบ้านยกพื้นสูงนะครับแปดสิบเซนฮะนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครกำลังมองหานะฮะช่างสร้างบ้านนะครับงานดีมีคุณภาพนะครับจบบ้านได้สวยไม่ทิ้งงานด้วยนะฮะนี่คุณผู้ชมครับสวยไหมครับ นี่ตัวนี้ทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับจะเป็นประมาณแบบนี้เลยอย่างนี้นี่ยาวลึกไปเท่าไหร่อะฮะพี่
อันนี้กว้างประมาณอ่าเจ็ดเมตรนะครับลึกสิบเมตรครับโดยประมาณ
กว้างเจ็ดเมตรโดยประมาณนะคุณผู้ชมนะลึกลงไปนี่สิบเมตรเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีระเบียงครับระเบียงหน้าระเบียงหลังครับโดยประมาณ
โอ้สวยไหมครับคุณผู้ชมตัวบ้านยกพื้นสูงแปดสิบเซนนะฮะนี่ครับอย่างตัวงานเสาเนี่ยเราให้เป็นเสาอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นเสาคอสลอนะครับเป็นงานคอนกรีตนะครับคอนกรีตหล่อกับที่นะครับ
แล้วอย่างคานนะฮะช่าง
คานก็เป็นคานคอสลอนะครับมีพื้น เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับแล้วก็มีพวกเฉลียงนะครับพวกบันได เป็นงานงานคอนกรีตเสริมเหล็กหมดเลยนะครับใช่
เป็นไงครับคุณผู้ชมกับ
ครับ
พาชมบ้านพรีเมียมนะแล้วเรามาดูงานบัวกันก่อนงานบัวตัวแรกนะที่จะให้ชมคุณผู้ชมงานบัวตัวนี้ใหญ่มาก
ครับ
นะครับซับกับบัวเล็กตรงหน้าต่างแบบนี้
ใช่ครับ
การออกแบบนี่คือออกแบบฟรีไหมครับเนี่ย
ออกแบบฟรีครับแต่ถ้าบ้านเป็นบ้านขนาดที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรนะ
ออก ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ได้ลงจอดรถได้ตัวบ้านหมดเลย
รวมลงจากรถนะครับพื้นที่นะครับตัวบ้านพื้นที่เก้าสิบตารางเมตรนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนะหลังใหญ่ๆแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวชมภายในสวยมากคุณผู้ชมผลงานช่างหมูถ้าใครติดตามอยู่เป็นประจำนะฮะนะครับจะรู้เลยว่าช่างหมูผลงานเป็นที่ประจักษ์คุณผู้ชม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะฮะ แล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านตัวนี้ด้านข้างจะเบิ้ลเบิ้ลห้องน้ำออกมาฮะตรงนี้
ครับ ใช่ครับมีพื้นที่ยื่นครับห้องน้ำก็ยื่นออกมาปกติครับผม
สวยไหมพี่ๆนะครับลงจอดรถนี่คือหลังคาให้เป็นอะไรฮะ
อ่าเป็นเอออ่าหลังคาเป็น หลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับ BlueScope นะครับมี พี ยู หนึ่งนิ้วนะครับครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเทพื้นอะไรทุกอย่างครบมีฟุตบาทรอบบ้านให้ไหมครับ
หนึ่งเมตรหนึ่งหนึ่งเมตรรอบบ้านนะครับพื้นที่ส่วนเติมอันนี้ลูกค้าเทเพิ่มเติมนะครับ
ระบบสุขาภิบาลให้เป็นแบบไหนครับ
เป็นระบบถังแซกนะครับมีบ่อเกอะบ่อซึมนะครับมีท่อระบายน้ำนะครับใช่ครับ
คุณผู้ชมหลังนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะบอกราคาตามตรงเลยเราดูกับงานอิฐแดงทั้งหลัง
ใช่ครับ
นะครับรวมเข็ม ไอ ยี่สิบสอง นะครับนี่ฮะดูดิครับสวยมากงานตกแต่งด้านหน้าสีม่วงนี่คือใช้อะไรใช้วัสดุอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นระแนงสมาร์ทบอร์ดนะครับแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ
ช่างหมูรับสร้างเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับจังหวัดนครปฐมครับ
ทาสีครับ อ๋อหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับ
หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะพี่นะ
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะ
ราคาก่อสร้างอยู่ที่สเปคของแบบสเปคของวัสดุนะครับถ้าเป็นวัสดุที่ถูก low cost ก็จะต่ำกว่านี้หน่อย
นี่คุณผู้ชมดูตัวนี้นะฮะนะครับบันไดขึ้นกี่ขั้นครับ
ใช่ครับ อันนี้บันไดขึ้นสามขั้นนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมบันไดขึ้นสามขั้นประตูให้เป็นประตูอะไรฮะทำไมสวยจังครับ
อ่าตัวนี้เป็นบานอลูมิเนียมนะครับ
บานประตูอลูมิเนียมนะฮะนะครับนี่สวยมากพี่ๆดู นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้คือด้านหน้าของตัวบ้านนะ
ใช่ครับ
นะครับด้านบนดูสีตัดออกดีไซน์แบบนี้มีงานตกแต่งเสาโชว์พร้อมไฟกริ่งให้สองจุดนะครับนี่ตรงนี้เป็นระเบียงเล็กๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วงานประตูนี่คือเป็นอลูมิเนียมยูโรโปรไฟล์
ใช่ครับ
นะฮะมีบาน fix ด้วยคุณผู้ชมไปฮะช่างหมูนะครับ นี่แล้วด้านบนก็เป็นฝ้าอะไรฮะช่างเห็นสีม่วงๆฮะ
อันนี้เป็นฝ้าระแนงครับงานทาสีเหมือนกันครับ
ฝ้าระแนงด้านบนนะคุณผู้ชมเป็นงานทาสีเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าชมภายในบ้านกัน
เชิญข้างในครับ เชิญข้างในครับผม
นะครับพี่ฮะใครเข้ามาแล้วกดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะกดไลค์ด้วยใครสนใจสร้างบ้านนะฮะแคปหน้าจอหน่อยฮะพี่หมูขอกระดาษหน่อยครับ
ครับครับครับนี่ครับ
นี่คุณผู้ชมใครที่สนใจนะฮะหลังนี้เขาถามว่าราคาพี่
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับ
นี่ฮะใครสนใจนะฮะช่างสร้างบ้านพี่แคปหน้าจอเลยนะ นะครับเห็นไหม นะฮะนี่เข้ามาเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลย
ใช่ครับ
จากพื้นถึงฝ้านี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สามเมตรยี่สิบนะครับบ้านสูงโปร่งมากนะครับนี่
สามเมตรยี่สิบ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมดูผมจะบอกให้นะบางที่สองเมตรแปดสิบ สองเมตรเก้าสิบ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราเพิ่มไปอีกสามสิบเซนนี่ทุกอย่างก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย
ใช่ครับเป็นงานก่ออิฐครับงานอิฐก็เพิ่มครับงานฉาบก็เพิ่มงานโครงสร้างอาคารก็เพิ่มนะครับ
ถ้าสร้างกับช่างหมูช่างหมูรับเขียนแบบตารางเมตรละเท่าไหร่คะ
งานงานออกแบบเขียนแบบนะครับถ้ารวมค่าลายเซ็นก็อยู่ประมาณที่ตารางเมตรละสามร้อยห้าสิบบาทครับ
แต่ถ้าผมสร้างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรอะฮะ
ต่อตารางเมตร กับก็ปกติก็คิดราคานี้แหละครับแต่ก็ปกติจะฟรีค่าแบบให้ลูกค้าครับ
อ๋อฟรีถ้าพี่สร้างกับช่างหมูฟรีนะฮะแต่ถ้าพี่เอาบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยค่าเขียนน่ะฟรีแต่ค่าเซ็นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ไม่ฟรี
ไม่ฟรีอ่าคุณผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายๆนะ
<laughs> ใช่ครับ เอกสารการเซ็นมันจะมีเอกสารควบคุมงานครับที่ลูกค้าจะต้องจ่ายเองครับประเภทพวกนี้จะมาคิดแยกอยู่แล้วครับ
ออกแบบแล้วออกแบบมาให้ฟรีทั้ง สาม ดี ทั้งแปลนพื้นทุกอย่าง
ถูกต้องครับจะไม่มีแค่พวก render กับ landscape นะครับพวก render ที่ลงไปเดินอะไรเงี้ยยังไม่มีนะครับใช่อันนั้นจะเป็นงานออกแบบ สาม ดี ระดับสูงครับอันนั้นจะแพงมากครับ
แต่เราออกแบบ สาม ดี พื้นฐาน
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมดูช่างหมูเป็นคนที่ไหนคะ
คนปทุมธานีครับ
นี่คุณผู้ชมแล้วก็ด้านหลังของช่างหมูเป็นงานหน้าต่างบานใหญ่ไหนไหนพี่เปิดให้ชมหน่อย
ได้ครับนี่เป็นหน้าต่างนะครับ
นะครับคุณผู้ชมดูเห็นไหมหลังนี้นะฮะอยากเห็นบ้านเต็มๆใจเย็นๆนะเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาในตัวบ้านนะฮะ
เพิ่งได้เย็นนะงี้
นะครับเมื่อกี้อยู่ด้านนอกนะฮะตอนนี้เข้ามาในตัวบ้านรอนิดนึงครับชมด้านในบ้านกันก่อนนะครับสีโทนภายในออกเป็นสีอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ เป็นเทาอมฟ้านะครับสบายตาครับออกเทานวลๆนะครับใช่
เขาถามว่ารับงานกรุงเทพไหม
อ๋อผมอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอยู่แล้วครับรับงานในกรุงเทพปริมณฑลอยู่แล้วนะครับ
อ่าแคปหน้าจอเลยนะครับ
นี่ครับ
ใครที่สนใจที่ผมบอกแหละว่าต้องแคปหน้าจอ
อันนี้บ้านเขียวนะครับบ้านเขียวนะครับ
นี่
อันนี้ลายนี้บ้านเขียวเต็มนะครับ
นะครับนี่ฮะนะฮะใครที่สนใจหลังคาถึงพื้นสูงเท่าไหร่คะ
หลังคาถึงพื้นแหละครับพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ จากโครงสร้างเราสามเมตรห้าสิบจากหลังคาขึ้นไปจากเกษตรถึงดั้งอ่ะอีกประมาณสองเมตรห้าสิบ
นี่คุณผู้ชม
เบ็ดเสร็จเนี่ยห้าเมตรกว่า หกเมตรครับเบ็ดเสร็จ
ด้านล่างนะครับมีบัวล่างด้านบนนะครับมีมอบฝ้าสวยๆแบบนี้ พี่ๆเห็นไหม นะครับ ขอคิวไว้แล้วรอแป๊บครับนะนี่นะฮะนะครับงานกระเบื้องเป็นไซส์อะไรครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> กระเบื้องนี่เป็นอ่าเป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบแกรนิโต้นะครับอันนี้เป็นกระเบื้องเลือกมาจากห้างร้านที่สวยมากนะครับตัวนี้เป็นออกสีเขียวนะครับ
สีภายในเบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องเบอร์สีนี่อาจจะที่หลังนะครับเดี๋ยวขอขอแจ้งอีกทีนึงนะครับ
นี่คุณผู้ชมนะ
ไม่ได้เตรียมข้อมูลมา
นะครับเพราะว่าบริษัทรับสร้างบ้านนี้เราเราคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะ
ครับผม
อย่างงานสายไฟอย่างงานปลั๊กไฟถามนิดนึงฮะให้เป็นของยี่ห้ออะไรครับราคานี้
สายไฟนี่เป็นยาสกิหมดนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนี่เป็นพานาโซนิกหมดเลย
เห็นไหมคุณผู้ชม
ครับผม
เราได้วัสดุที่คุ้มค่าการฉาบมีการฉาบ skim ให้ไหมฮะ
อ่านี่ฉาบ skim ทุกแผงนะครับนี่งานฉาบ skim หมดเลย
คุณผู้ชมฉาบ skim ทุกแผงแล้วก็ฝ้าด้านบนผมชอบมากนะเป็นหลบนอกสองชั้นมีไฟซาลาเปาพร้อมกับไฟ
ครับ
แอล อี ดี
ใช่ครับลูกค้าบางท่านเขาเขากลัวเรื่องเครื่องฝุ่นเรื่องแมลงครับเขาก็เลยไม่ไม่ใช้ฝ้าหลุมครับไม่ใช้ฝ้าซ่อนไฟ
รับงานที่ไหนบ้างคะ
รู้อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับต่างจังหวัดก็จองคิวสร้างกันนะครับ
เขาถามว่าราคานี้ติดม่านให้ด้วยเหรอ
ราคานี้ยังไม่รวมม่านนะครับราคานี้ยังไม่รวมม่านนี่เราบอกแค่บ้านเปื่อยๆนะครับ หลังนี้ยังไม่รวมม่านนะครับ
ห้องโถงกว้างเท่าไหร่คะช่าง
ห้องโถงนี่กว้างประมาณเอ่อสี่เมตรคูณห้าหกเมตรครับโดยประมาณสี่เมตรคูณห้าเมตรครับ
นี่คุณผู้ชมครับนะฮะงบไม่เกินหกแสนสร้างได้ประมาณไหนครับ
สร้างได้นะครับแต่อาจจะเป็นบ้านบ้านที่ติดพื้นหรือเสาสำเร็จนะครับถ้าเป็นโครงสร้างคอสลอแบบนี้ อาจจะยังสร้างไม่ได้นะครับใช่
นี่ครับคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะมาต่อมาทางด้านนี้งานของพี่หมูโดดเด่นตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะจะเป็นงานซับวงกบประตูเนี่ยนะฮะที่ไม่เหมือนใครนะครับมีงานซับวงกบประตู
ครับ ครับ
นะครับให้ดูดีนะครับไม่ต้องชักล่องให้เสียเวลาว่าเฮ้ยถ้าช่างทำไม่สวยมันก็เสียถูกไหมฮะตรงนี้นะครับละเอียดกว่าแต่ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายแต่อันเนี้ยจบในราคา
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับคุณผู้ชมดูนะฮะอ่ะพี่หมูฮะประตูให้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นงาน ยู พี วี ซี นะครับ อันนี้เป็นห้องที่หนึ่งนะครับเข้ามาดูได้เลยครับ
นี่พี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านนะนะครับโอ้ยห้องนี้มีห้องน้ำภายในห้องนอน
ใช่ครับนี่เป็น master นะครับนี่เป็นห้อง master ครับ
คุณผู้ชมดูจากพื้นถึงฝ้าสูงสามเมตรยี่สิบเนี่ยโปร่งโล่งไหมฮะ
ครับการออกแบบสำคัญมากนะครับทำให้บ้านโล่งสบายครับมันต้องอยู่ที่สัดส่วนของตัวบ้านด้วย
นะครับ
ครับ
ห้องนอนนี้มีหน้าต่างกี่บานครับ
ห้องนอนนี้มีหน้าต่างหัวนอนนะครับเป็นบานเปิดสองแล้วก็เป็นบานสไลด์หนึ่งนะครับสามบานทั้งหมด
อยากร้องไห้ได้ช่างไม่ดีเลยใจเย็นพี่คืออย่างที่บอกแหละครับการหาช่างมันก็ หา หายากนะผมบอกเลยมีทำเสร็จกับทำงานดีกับงานไม่ดีแต่เสร็จมันเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ได้โดนช่างทิ้งงานก็ถือว่าโอเคไหมพี่หมูอย่างนี้
ใช่ครับ จริงๆก็ต้องจริงก็ต้องต้อง พูดยากนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่า เอ่อ ช่างช่างที่ทำได้ทุกอย่างกับช่างที่ทำดีและมีคุณภาพต่างกันมากครับครับเหมือนทำได้แต่มันก็ก็ไม่ใช่ว่าจบดีใช่ไหมครับเออ
แต่เขาก็ยังไม่ได้ต้องเอ่อโดนช่างทิ้งงานเนี่ยก็ยังดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถ้ามีโอกาสครับก็พวกพวกเพื่อนฝูงพี่น้องอยากสร้างบ้านก็ติดต่อผมได้ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
งบ เก้าแสนห้าหมื่น ยกพื้นสูงหนึ่งเมตรสามห้องนอนทำได้ไหมครับ
ทำได้นะครับแต่อาจจะเป็นห้องนอนไม่ใหญ่มากครับผม
เก้าแสนห้าหมื่น
ใช่ครับแต่อาจจะเป็นวัสดุอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้สูงโปร่งแบบนี้ก็คือลูกค้าอาจจะถามว่าทำได้ไหมทำได้แน่นอนครับแต่อาจจะเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบหรือเปล่านั้นอีกอย่างหนึ่งครับผม
เขาถามว่าหลังนี้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่
เอาหลังนี้พื้นที่ใช้สอยเก้าสิบตารางเมตรครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมมีบัวล่างบัวบนนะหน้าต่างสามบานนะครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะสวยๆแบบนี้ห้องนอนนี้นะฮะมีห้องน้ำในตัวนะครับมีซับวงกบเห็นไหม
ใช่ครับ
นะครับเห็นอย่างนี้งานต้องใช้ฝีมือนะฮะนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องน้ำกัน
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำในห้องนอนนะครับ
ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยนะฮะ ดูโหคุณผู้ชมห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งที่เราเห็นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะโซนแห้งก็จะอยู่ทางฝั่งนี้โซนเปียกจะอยู่ด้านในพี่หมู
นี่ครับ ครับผม
รีวิวหน่อยโซนเปียกให้อะไรบ้างครับ
อ่าโซนเปียกโซนเปียกก็จะมีตั้งแต่งานกระเบื้องที่แบ่ง step นะครับมีชั้นวางของนะครับหน้า shower นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่ประมาณนี้เลย นี่ครับประมาณนี้เลยมีก๊อกบนก๊อกล่างนะครับก๊อกล่างไว้สำหรับซักผ้านะครับคุณลูกค้าอยากจะทำอะไรซักผ้าซักของใช้กระมังอะไรได้หมดนะครับมีราวแขวนผ้านะครับฝั่งนี้ก็เป็นโซนแห้งมีราวแขวนผ้า มีที่วางกระดาษทิชชู่นะครับมีโถชำระนะครับมี top หลังนะครับ top หลังนะครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับมีซื้อกระจกหน้านะครับรูปแบบรูปแบบงานไลฟ์สไตล์ของห้องน้ำอยู่ที่เจ้าของบ้านเลือกกระเบื้องนะครับทางบริษัท
มีหม้อด้านบนด้วย
ใช่ครับ
ไฟ แอล อี ดี สองดวง
ใช่ครับทางทางบริษัทก็จะให้ลูกค้าเลือกวัสดุเองทั้งหมดนะครับใช่
สวยค่ะ นี่ฮะขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บอกเลยฮะว่าหลังนี้นะนะครับเอ่อหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทรวมโรงจอดรถ
ครับผม
จริงๆถ้าไม่เอาโรงจอดรถก็อยู่ประมาณล้านหกนะฮะล้านหกคุณผู้ชมก็สร้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
แต่อย่างที่บอกแหละครับบางคนบอกเฮ้ยล้านหกอาจจะได้สามห้องนอนมันอยู่ที่วัสดุ
ที่วัสดุครับ
มันอยู่ที่คุณภาพ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูครัวก่อนครับทำไมมันถึง
ใช่ไหมฮะ
นี่ห้องครัวเขาใหญ่ครับเขาเลยทำแค่แค่สองห้องนอนครับ
นี่ต่อมาเรามาดูห้องนอนที่สองกัน
ห้องนอนที่สองครับห้องนอนที่สองครับ
โหคุณผู้ชมดูความความสูงความโปร่งความโล่งของตัวตัวบ้านเนี่ยนี่เขาเป็น signature ของพี่หมูเลยเรื่องความสูงโปร่ง
ใช่ครับ
นะครับมีงานบัวล่างบัวบนนะครับหน้าต่างบานใหญ่มีสามบานนะฮะบานผลักบานผลักสอง
ใช่ครับ
บานเปิดสไลด์เนี่ยหนึ่ง
มาเปิดสไลด์ครับนี่มาเปิดสไลด์
นี่คุณผู้ชมดูเห็นไหมสวยไหมพี่
นี่ลมเข้าดีเลยครับ
นะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับห้องน้ำ
ขนาดห้องน้ำก็มีสองเมตรครับคูณสองเมตรห้าสิบครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบมีครับแล้วแต่แล้วแต่ผู้ออกแบบแล้วแต่ขนาด
นี่
ห้องน้ำนั้นๆนะครับใช่
ฉาบ skim ภายนอกภายในนะครับคุณผู้ชมที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับสกิมทาสีทั้งหมดนะครับใช่ครับ
ที่เราเห็นผิวเนียนๆแบบนี้ฮะจากพื้นถึงฝ้าสูงกี่เมตรคะ
สามเมตรยี่สิบเซนนะครับ
สามเมตรยี่สิบ
ครับโครงสร้างสามเมตรห้าสิบนะครับ
โหคุณผู้ชมสูงมากพอประตูนี้พี่หมูประตูไปอะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมนะครับ
นี่เห็นไหมฮะซับวงกบคุณคุณผู้ชมดูนะครับนี่พอเปิดเข้ามาปุ๊บโอ้โห
ครับ
ห้องน้ำรวมตกแต่งสวยมาก
ใช่ครับ
มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งมีผนังกั้นอาย
ใช่ครับ
ชักโครกนี่คือทั้งสองห้องเป็นคอตโต้หมดเลย
คอตัวหมดเลยครับใช่อยู่อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับต้องไปนั่งลองกันด้วย
คุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวให้พี่หมูรีวิวโซนเปียกก่อนให้อะไรบ้าง
ครับโซนเปลี่ยนก็จะเป็น shower นะครับปกติทั่วไปแล้วก็จะเป็นงานชั้นวางของนะครับก็จะออกเป็นแบบมุมน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลลูกค้าชอบน้ำตาลตัดขาวนะครับก็ก็จะมีสองชุดเหมือนเดิมนะครับก็มีฟอร์เดนระบายน้ำทิ้งนะครับแล้วก็มีกระเบื้องสวยๆนะครับส่วนส่วนของโซนโซนแห้งก็จะมีผนังกันอายนะครับมี top top หลังเคาน์เตอร์นะครับมีเคาน์เตอร์นะครับที่วางสบู่ นี่ครับอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นผนัง ดับเบิลยู พี ซี ครับ ดับเบิลยู พี ซี นะครับนี่
โอ้โหสวยมาก
งานตกแต่งนะครับพี่นี่เป็นงานตกแต่ง
เขาถามว่าประตูห้องนอนเป็นไม้อะไรคะ
ประตูห้องนอนเป็นอ่าเป็น ยู พี วี ซี นะครับพวกนี้มันทำเทียบเท่าลายไม้นะครับงานงานเลียนแบบลายไม้นะครับ
พี่หมูเคาะให้เขาชมหน่อยพี่
อะไรครับพี่
เคาะเคาะ
อ๋อได้ครับขอนี้นะ
อันไหนก็ได้ฮะ
เป็นดับเบิลยูพีซีครับพี่ใช่เป็นบานภายใน
นี่ฮะคุณผู้ชม นะห้องน้ำสวยมากค่ะห้องน้ำสวยค่ะห้องน้ำรวมสวยค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นห้องครัวนะครับในประตูก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ชุดมีซับมีวงกบแบบนี้เลย
ถ้าคนหนึ่งเขาไปทำตามได้ไหมพี่
เอาได้ทำได้เลยครับ
อันนี้คือไม้อะไรครับเนี่ยซับวงกบ
มันมันก็คือตัว ดับเบิลยู พี ซี ครับ ดับเบิลยู พีซี
อื
แต่มันก็มีต้นทุนครับชุดหนึ่งก็ประมาณ
ม
สองพันห้าร้อย สามพัน ใช่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะเรามาดูห้องครัวโห ห้องครัวใหญ่มากครับ
อันนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวลูกค้าติดแอร์ด้วยนะครับ
ไซส์ประมาณขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นสามเมตรห้าสิบคูณด้วยสี่เมตรนะครับโดยประมาณ
ห้องครัว
นี่ห้องครัวครับ
พี่หมูให้อะไรบ้างฮะ
ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับมีชุดตู้นะครับจะไม่ได้แค่พวกลิ้นชักแบบนี้นะครับลูกค้าต้องซื้อลิ้นชักเอง จะไม่ได้จะไม่ได้แค่พวกเตานะครับเตาไฟได้ได้บี
อันนี้ก็คือได้ลิ้นชักได้เคาน์เตอร์ยกเว้นเตาแก๊สใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะสับสนนะครับงานเรามันเป็น บี โอ คิว นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ก็จับใส่ บี โอ คิว ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันซื้อเองไม่ต้องรวมก็ไม่มีใน บี โอ คิว
อ๋อ
บางบางหลังมันก็จะมีให้รู้ให้เลยกับบางหลังก็ไม่มีให้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบางทีลูกค้าเลือกเองบางทีซื้อเองก็ได้
คุณผู้ชมอันนี้ก็คือตาม
ครับ
บี โอ คิว นะฮะงานกระเบื้องนี่คือปูสุดถึง
ใช่
นะครับฝ้าด้านบนคุณผู้ชมดูเห็นไหมสวยไหมพี่ครัวใหญ่มากชอบจังค่ะระหว่างทางเดิน
ผนังใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ฮ่าครัวนี่ห้องครัวครับห้องครัว
เขาถามว่าระหว่างทางเดินไปห้องครัวขนาดเท่าไหร่ครับพี่หมู
อ่าทางทางเดินนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณเมตรสามสิบครับโดยประมาณ
นี่คุณผู้ชม
กระเบื้องสองแผ่นกว่าๆครับ
นะครับถ้าไม่เอาห้องครัวเป็นห้องนอนแทนได้ไหมคะ
ได้สบายเลยครับใช่
ได้หมดเลยใช่ไหมพี่
สบายเลยใช่ครับสบายเลยครับ
คือจริงๆคุณผู้ชมของพี่หมูเนี่ยข้อดีนะคือบางคนบอกว่ามีแบบให้เลือกไหมจริงๆของพี่หมูไม่จำเป็นต้องเลือกแบบเลย
ใช่ครับใช่ครับ
พี่มีงบเท่าไหร่แล้วก็พี่อยากได้อะไรเดี๋ยวจะช่างหมูจะ render ออกมาให้
ใช่ครับ
นะครับจะ render ออกมาให้คุณผู้ชมมาได้ชมเป็นพื้นฐานก่อนเลยพี่นะครับนี่ฮะสวยไหม
ครับ ต้องต้องเข้าใจนะครับบ้านบ้านที่มันมีพื้นที่กว้างๆโถงกว้างห้องครัวกว้างเนี่ยห้องนอนก็จะน้อย
นะฮะ
แต่ถ้าห้องนอนใหญ่ไปด้วยบ้านมันก็จะกลายเป็นหลังใหญ่ไปเลย ใช่ครับมันจะได้อย่างเสียอย่างบางคนห้องนอนน้อยเพราะไม่มีคนนอนไงแต่บางครัวบางคนใช้ชีวิตอยู่ในครัวเนี่ยครัวก็ต้องใหญ่
กระเบื้องไซส์อะไรครับเนี่ยห้องครัวฮะ
อันนี้เป็นหกสิบคูณหกสิบนะครับนี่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 ห้องครัวเนี่ยลูกค้าให้ความสำคัญกับห้องครัวมากเลยติดแอร์ในห้องครัว
นี่คุณผู้ชมดูนะเป็นไงฮะห้องครัวสวยไหมพี่เคาน์เตอร์ครัวบาร์ซิงค์คืออย่างที่บอกแหละครับอย่างงานด้านบนเป็นงานอะไรพี่เป็นงานหินอ่อนหรืองานอะไรฮะ
นะ ใช่ อันนี้เป็นงาน top กระเบื้องแกรนิโต้ขนาดหกสิบคูณร้อยยี่ครับ
โอ้ยหกสิบคูณร้อยยี่คุณผู้ชมสวยมากนะ
ใช่ครับ ก็คือตัวนี้ก็ยังอยู่ในในในราคาก่อสร้างครับ
ก่อสร้างระยะเวลากี่เดือนเบิกกี่งวดคะช่าง
หลังนี้ไม่ถึงเจ็ดเดือนนะครับแล้วก็สร้างเอกการเบิกจ่ายก็แปดแปดงวดโดยประมาณ
อันนี้ไม่ใช่บ้านขายนะพี่นะคือถ้าใครติดตามช่องผมอะช่องผมจะเป็นรีวิวช่างสร้างบ้านถ้าหลังไหนผมไปรีวิวขายก็คือขายผมจะบอกแจ้งตลอดแต่ถ้าผมจะเน้นเป็นรีวิวช่างสร้างบ้านส่วนใหญ่คุณผู้ชม
ครับ ครับผมครับผม
หลังเนี้ยงบก่อสร้าง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทรวมโรงจอดรถ
ใช่ครับ
ถ้าพี่ๆไม่เอาลงไม่เอาโรงจอดรถที่ผมจะพาไปชมเนี่ยก็ล้านหกพร้อมเข็มถ้าบางจังหวัดเนี่ยบางพื้นที่ต่อเข็มอ่ะเอ่อสั้นกว่านี้ต่อเข็มตื้นกว่านี้ก็ราคาก็ถูกลงกว่านี้ฮะ
ใช่ครับ ก็ถูก ก็ถูกกว่านี้ครับใช่
ใช่ฮะอันนี้คือ
อันนี้เดินลงมาหลังบ้านนะครับ
คือเรารีวิวตามที่สร้างถูกไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เดินเดินลงมาหลังบ้านนะครับคุณบูมลองหันกลับทางครับ
นี่ฮะ
นี่กลับทางนี่คือบันไดลงหลังบ้านนะครับเห็นไหมฮะ
คุณผู้ชมดูเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยคือบันไดลงหลังบ้านเห็นไหมฮะ
เนี่ย นะครับให้ดู
นี่ นี่เป็นทางเดินลงนะ
นะฮะภาคใต้มาไหมครับช่าง
ยัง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 ไม่ได้ไปนะครับ
เอฟซี ช่างหมูรอมาชุมพร
สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
นี่ฮะนะครับภาคใต้คือไปถึงชุมพรนะพี่ปีหน้านะ
ครับผมปีหน้าถ้าลูกค้าให้ไปสร้างก็ถึงชุมพรเลยครับผม
นะฮะนี่ฮะ คุณผู้ชมผมให้ดูพอเนี้ยงานโรงจอดรถงานโรงจอดรถพี่หมูมีมีเข็มให้ไหมอะพี่
ตามตามลงจากรถที่ต่อเข็มเสมอบ้านนะครับ ลงจากรถเนี่ยค่าใช้จ่าย
คือยังไงครับต้องตอกเข็มด้วยเหรอพี่เทพื้นอย่างเดียวไม่ได้หรอ
มันมันเป็นที่ดินอ่อนนะครับแล้วก็จอดรถน้ำหนักเยอะก็ต้องต่อเข็มตามหลักวิศวกรรมนะครับคือผมตอกเสมอตัวบ้านเลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะยุบมันจะแยกออกจากตัวบ้าน แล้วก็มีคานขนาดใหญ่ครับเนี่ยคานขนาดใหญ่เป็นพื้น S S สองนะครับนี่นี่เป็นพื้น S ให้
นี่พี่ๆไม่ใช่แบบว่าโรงจอดรถเหมือนเราแบบวางไวเมดแล้วเทพื้นนะไม่ใช่
ใช่ครับใช่
มีคานมีเข็ม
ใช่ครับ
นะฮะหลังคา พี ยู
ใช่ครับมันอยู่ที่
ก็บอกเลยว่า
มันอยู่ที่สเปคงานครับ
โรงจอดรถนี่คือตัดไปก็คือแสนห้า
ใช่ครับใช่
ถ้าพี่มองว่าเฮ้ยไม่เอาฉันไม่เอาตัวบ้านอย่างเดียวล้านหก
ใช่ครับ
ได้วัสดุแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับถ้าเข็มตื้นกว่านี้ก็ราคาถูกกว่านี้พี่
ใช่ครับใช่
คือจะบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับใช่
แต่เวลาผมรีวิวทุกช่างอ่ะ เราอยู่จังหวัดไหนเราอยู่ที่นั่นเราจะรีวิวตามราคาที่สร้างมา
ใช่ใช่เราเรื่องการก่อสร้างจริงครับ
นะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นไงสวยไหมฮะนะครับสร้างกับช่างหมูเหมือนกันครับบริการประทับใจมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่เอบ้านแมวแกลง
เอาขอบคุณมากครับพี่
นะโอ้ทางบ้านแดงนี่คือ เอฟ ซี พี่หมูเยอะนะหลายๆท่านนะคุณผู้ชมนะ
พี่เอบ้านพี่เอกำลังปูกระเบื้องกำลังลงสีเลยครับครับ
นะครับ เป็นอะไรเนี่ยเป็น slab on beam ไม่ใช่ on ground นี่เขาบอก
อ่าครับผม
อันไหนฮะ
ฮะ
อันไหนอะ
ก็เป็น on beam คือวางอยู่บนคานครับถ้า on ground ก็วางบนดินครับใช่
อ่านี่นะฮะ
อ่าเป็น on beam on beam คือวางบนเข็มวางบนเข็มวางบนคานนะครับแล้วก็ร้อยคอสลอเข้ามาด้วยกัน
อ่า นี่ฮะให้ช่างกับวิศวะตอบกันเองนะผมก็อ่านให้ขอขอล่มหน่อย
อ่า ใช่ครับแล้วก็เป็น on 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 ground นี่ก็คือจะเหมือนเหมือนถนนทั่วไปแบบเนี้ยปรับดินบดอัดเสร็จปุ๊บก็เทพื้นได้เลย
ฮะ ครับ นี่ฮะ
ใช่ครับอืม
ลงรถไงรู้แล้วรู้แล้วอ่า
<laughs> รู้แล้ว
ถ้าถามว่าคุณเป็นวิศวะแล้วคุณคอมเมนต์ในนี้ผมก็ผมก็อ่านตามที่คุณคอมเมนต์นะฮะมันมันไม่ได้เกี่ยวนะ
ใช่ครับผมผม ผมผมตอบให้แล้วนะผมตอบให้แล้วนะ
ถ้า ถ้าความรู้แล้วคุณมีครับมีอะไรอ่ะผมก็ยังโอเคแต่ผมอย่างที่บอกแหละผมเป็นนักรีวิวผมไม่ใช่ช่างนะฮะผมอ่านให้คุณให้ช่างเขาได้ตอบนะครับไม่ได้ให้คุณมาแบบว่าคอมเมนต์กับผมแบบว่าเหมือนแบบเนี่ยทั้งทั้งที่ผมก็อ่านแล้วให้ช่างเขาเป็นคนตอบไง
<laughs> ครับครับ ขอบคุณมากครับ เหมือนรู้อะครับ ใช่ครับใช่
อ่าเขาจะตอบผิดตอบถูกมันอยู่ที่ช่างมันไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับผมบอกเลย นะฮะอ่าคุณเก่งผมไม่ว่าครับอ่าแต่ผมเป็นนักรีวิวถ้าช่างตอบไม่ได้แล้วใครจะสร้างบ้านกับช่างล่ะคุณก็ต้องถามช่างเดี๋ยวผมอ่านให้
ขออภัยนะครับใช่
นะฮะ
ร้อนครับร้อนกำลังโมโหแดดตรงนี้
นะครับบางคนคอมเมนต์นะฮะเหมือนถามนักรีวิวอ่ะถ้าผมตอบได้ทั้งหมดนะผมก็ไปเป็นช่างผู้รับเหมาแล้วใช่ไหมครับใช่ฮะผมสร้างเองเลย
<laughs> สร้างเองเลยนะ อืม
นะครับ
<laughs>
อ่ะเรามาต่อกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสรุปกันหลังนี้นะพาชมหมดแล้วมีพี่ๆอะไรจะถามอะไรผมจะได้ถามช่างให้ทั้งหมดนะครับถ้าแบบนี้แต่เป็นใต้ถุนสูงปล่อยล่างโล่งราคาประมาณเท่าไหร่ครับช่างหมู
ครับผม ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับเพราะว่าใต้พอมีใต้ถุนล่างก็ต้องมีโครงสร้างของอ่า on beam ที่เขาพูดเมื่อกี้นะครับใช่
อ่านี่นะฮะคุณผู้ชมฮะนะครับ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกแหละครับมานะต้องต้องเข้าใจนะว่าผมอะผมอะทำคลิป อันดับแรกผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะฮะคือผมอะผมอะทำคลิปให้กับเจ้าของบ้านที่อยากจะหาช่างสร้างบ้านนะครับ โอเค ถ้าใครจบวิศวะนะครับเป็นสถาปนิกคุณมาคอมเมนต์บอกได้แต่บางครั้งเจ้าของบ้านเขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร on beam on ground พื้น S พื้น จี เอส อย่างเงี้ยฮะ ramp ทางขึ้นอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกครับบางคนเขาก็เรียกเนินทางขึ้นนะฮะช่องผมเป็นช่องง่ายๆครับไม่ได้มีหลักการผมไม่ใช่จบวิศวกรนะครับอ่าผมเป็นนักรีวิวถามช่าง
ใจเย็นไม่ใจเย็น
ให้พี่ๆเจ้าของบ้านได้ฟังกันได้ได้ดูผลงานบ้านสวยๆแบบนี้ฉาบ skim
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับผม
นะฮะ นะครับก็นะขอบคุณที่เป็นห่วงทางที่ต่ออาจจะไม่รู้พอดีผมเพิ่งผ่าตัดถุงน้ำดีมานะอันนี้ผมมาทำงานได้นะฮะ
อืม
อ่ะหลังนี้หนึ่งล้านหกแสนบาทถ้าไม่เอาลงจอดรถครับถ้าเอาลงจอดรถก็หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทพี่หมูสรุปให้ฟังหน่อยพี่
เจ็ดแสนห้าหมื่นใช่ครับ ครับบ้านหลังนี้นะครับก็สะอ่าสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องโถงใหญ่ห้องครัวใหญ่นะครับพื้นที่ก็ประมาณเก้าสิบตารางเมตรของตัวบ้านนะครับแล้วก็ <laughs> โรงรถสามสิบตารางเมตรนะครับใช่ครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเลยครับ
อ่า นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นไงอิฐแดงทั้งหลังนะครับเสาหล่อนะครับมีตะข่ายกันแตกร้าววางแผ่นพื้นนะครับรับประกันโครงสร้างกี่ปีฮะ
ต่อเข็มตามหลักวิศวกร รับประกันโครงสร้างในสิบปีครับผม
อ่านี่คุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับกับบ้านหลังนี้อยากจะสร้างบ้านที่หาช่างแล้วไม่ทิ้งงานนะฮะนะครับหลักการเยอะอาจจะทิ้งงานก็ได้นะฮะหลักการไม่ต้องเยอะแต่ไม่จำเป็นต้องทิ้งงานนะครับนี่ฮะ
เฮ้ย อ่า
นะฮะก็สามารถแคปหน้าจอได้เลยวันนี้ผมพาพามารีวิวช่างสร้างบ้านเนาะ
ครับผม
ช่างท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่างที่ผมรับประกันการันตีเลยว่าคุณเลือกช่างหมูไปสร้างไม่มีทิ้งงานแน่นอนครับแล้วไม่ต้องกลัวว่าผมจะได้ค่าคอมค่าน้ำนะครับใครที่ติดตามผมจริงๆเลยนะครับผมเป็นนักรีวิวอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่มีค่าคอมค่าน้ำคุณติดต่อช่างได้โดยตรงไม่ต้องเสียนายหน้าให้กับใครไม่ต้องเสียให้กับคนกลางนะครับผมอยากจะหาช่างดีๆมานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านเพียงแค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์อันไหนที่ผมไม่รู้คอมเมนต์บอกข้อมูลกันไว้ครับ
พาราเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งจุดเจ็ดห้าล้านครับผม
รวมรวมโรงจอดรถอ่ะมาดูโรงจอดรถตรงนี้นะฮะ
พี่บ้านสวยมากเลยค่ะทรงอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นปั้นหยาธรรมชาติเลยครับปั้นหยาธรรมดาเลยครับ
ทรงปั้นหยานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปชมหลังละสี่ล้านคุณผู้ชมทรงปั้นหยาหลังใหญ่นะฮะพี่ถาเจ้าของบ้านอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราพาไปชมกันผลงานช่างหมูเหมือนกันนะฮะหลังนี้เป็นของพี่ชายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหลังหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พี่ถามว่าพระช่างหมูวิ่งยังคะ
ยังเลยพี่ช่วงนี้เนี่ยพี่เนี่ยดู เดี๋ยวจะใครไม่เชื่อผมนะครับ
คุณบินดูบูมเลยช่องบิน เขาเห็นสะดือไม่ได้คุณบูมเดี๋ยวช่องบิน
อะไร อะไร
<laughs>
อ่ะ
ช่างหมูสายเหนือมาทำมายังครับ
เออยังไม่ได้ไปเลยครับ
นี่ทางด้านนี้คุณผู้ชมนะฮะเฮ้ยอันนี้เริ่มไม่นั่นแล้วนะ
เห็นไหมเริ่มเจ็บแล้วดิ
ต้องอันนี้เราต้องไป
เริ่มเปียกใช่ไหม
อ่าคุณผู้ชมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยพี่รอชมไลฟ์ต่อเลย อีกหลังหนึ่งสวยมากใหญ่มากนะฮะให้ดูว่าหลังเนี้ยนะครับอันดับแรกถูกแพงผมไม่ว่าหรอกพี่ๆตัดสินใจได้แต่ช่างไม่ทิ้งงานโคตรดีเลยดีกว่าเราหาช่างสร้างบ้านแล้วถูกแล้วช่างทิ้งงานเบิกงวดงาน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่มาทำแล้วคืนงานไม่เอานะฮะ
เท่าไหร่คะพี่ชาย
พี่ชายเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งจุดเจ็ดห้าล้านครับผม
รวมโรงจอดรถครับโรงจอดรถมีเข็มมีคานเอาง่ายๆเลยอธิบายกันง่ายๆนะครับไม่ต้องหลักการเยอะ
รถ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ อ่ะใครที่สนใจพี่แคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับ นะฮะโอเควันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะฮะขอสโลแกนหน่อยว่าทำไม
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี บูมเอถึงต้อง
บอกน้องบูมโชว์ซิกแพคเหรอเมื่อกี้
นี่เลย
โอ้ยพี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีกสองเดือนอาจารย์บอกว่าอาจารย์หมอบอกเดี๋ยวอีกสองเดือนออกกำลังกายได้ตอนนี้ต้องเลยแบบว่าควบคุมอาหารก่อนพี่หมูขอสโลแกนนะเดี๋ยวจะคุยเรื่องผมยาวอ่ะพี่
สโลแกนก็คือสร้างบ้านจากความสุขนะครับสร้างเป็นมาตรฐานเป็นหลักนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับเหมือนเดิมฮะสโลแกนบูมเอ๋ไม่มีค่าคอมไม่มีค่าน้ำไม่ได้เป็นนายหน้าแต่อย่างใดกล้าพูดเสมอช่องอื่นยังไงไม่รู้แต่ช่องบูมเอ๋แล้วไม่รับค่าคอมค่าน้ำจบไปปิดไลฟ์สดขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเอ๋อันนี้